โอเคนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนตีพับหลัง ขอชัดๆหน่อยนะผม โอเค ขั้นตอนตีพับหลังนะ บางคนนะอยากรู้ว่าทำไมช่างอูตีสวยจังเลย ผมตีบางทีไม่ต้องไปรีดอะไรมากเลยเนี่ย ผมไล่เลย ตึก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 นวดอ่ะ เหมือนคุณนวดแป้งอ่ะ เนี่ยผมตีเนี่ย น้ำหนักมือได้ เอ่อ เวลาค้อนลงไปได้ ขอบข้างได้ คือทำเองทำเองขายเองอ่ะ คุณจะรู้เลย เพราะว่าคุณทำข้างเบอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำหนาไปบางทีลูกค้าถามว่า ทำหนาได้ไหมหนาตีไม่ได้นะ ต้องกออย่างเดียวนะ กอแล้วก็ตีนะเนี่ย นะ หัวมุมนะ ถ้าเป็นเหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยตี เราตีข้างเสร็จเราตีมาก่อนเลย หัวมุม มันเป็นจุดตายเลย เสียเละ ก็คือหัวมุม เนี่ยดูเลย ผมไล่ดูนิ้วนะ นิ้วโป้งไว้หากินนะ นิ้วนะ เล็บนะ ไม่มีเล็บหากินไม่ได้นะ ตีพับนะ แล้วแต่คนนะ ผมบอกแล้วแล้วแต่คน แต่ช่างอูขาดไม่ได้เลยเล็บ เล็บพันล้านนะ ไม่มีเล็บเข้ากรอบไม่ได้ ตีไม่ได้ ติดตามผมว่ามีอะไรเล่นเยอะเกี่ยวกับเครื่องประดับอ่ะ ผมยังออกไม่หมด ส่วนมากจะไปออกที่บริษัทมากกว่า เพราะว่าเงินดี ครับ เงินดีค่าตัวดีอ่ะ มันก็ต้องไปให้ทำให้เขาแพงๆหน่อย จะมาปล่อย ถูกๆไม่ได้นะ เพราะงานทำไปมีลิขสิทธิ์หมด เราก็ต้องตั้งใจให้เขาทำงานให้เขาดีๆ แต่กรอบพระนี่ก็ถือว่าผมก็ทำให้ประมาณเก้าสิบแล้วล่ะ แต่ยังปอออกแบบไม่หมด คือกลัวไม่สวย คนบอกสวยแล้ว ไม่สวยเลย งานผมเนี่ยเด็กๆเขาทำกัน เอาไป ไปโชว์ระดับโลกไม่ได้อะออกนอกโลกอย่างเงี้ย ต่างประเทศอะต้องงานต้องเนี้ยบคุณออก อ่า ผมให้ดูเนื้อเงินก่อน เราก็ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคโคหน่อยพี่โคหน่อย อ่า ใช้ผ้าสะอาดหน่อยนะ แต่อันนี้ผมใช้ไม่เยอะแล้วใบเนี้ย เช็ดเนี่ยเราเช็ด เห็นไหมเมื่อกี้เห็นหมดมองไม่รู้ เช็ดให้สะอาด ครับเนี่ยดู ดูช่างอู่ตี เนี่ยหากินได้ไหมแบบนี้ หากินไม่ได้บอกนะครับแนะนำเลยนะ คนอื่นจะเก่งอาจจะเก่งกว่าผมนะครับ เนี่ย สวยจริงนะพระนี้สวยจริงผมชอบเลย เสร็จแล้วหนึ่งใบนะ ทองเนี่ยมาดูทองกัน เสร็จแล้วผมวางให้ก่อน ส่วนทองเนี่ย มันจะยากกว่าเพราะว่าเราชุบไมคอนมา เราชุบไมคอนมานะ คุณตียังไงก็ได้ ไม่สีเขาลอกอ่ะ ดูนะนี่ดูช่างอูตีปุ๊บ เสกมนต์ไปด้วย ให้สวยให้สวยให้สวยเงี้ย แต่ผมไม่ต้องเสกหรอก มันกลัวผมกรอบอ่ะเพราะผมกรอบทำเอง ผมวางสเปคตั้งแต่การขึ้นแล้ว เหมือนกันหมดเหมือนสูตรน้ำมันสารเนี่ยคุณต้องรู้ผมมีหมดสูตรน้ำมันทรงน้ำมันสารน่ะระดับ ส่งออกด้วยมาตรฐานโลกสามสูตร เร็วกลางหนืด เร็วกลางหนืดบางทีไม่รู้อีก แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เอาไปความรู้ไปนิดนึง บางคนเป็นงานเขาก็ไม่ต้องคุยกันมากนะเขารู้อยู่แต่ถ้าไม่เป็นงานก็อธิบายนิดนึงนะครับ ทีก็ตีเล็บมั่ง บางทีก็ตีเล็บนะอ่าดูดิสวยไหมแม่หากินได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง ติดตามมานะอยากมีวิชาอยากมาเรียนนะ ตอนนี้คิดพิเศษนะครับ อยากเรียนเข้ากรอบอย่างเดียวก็ได้เนี่ย เข้ากรอบขอสอนวันสองวันเป็นเลย ไปหากินได้แล้วใบละสองสามร้อย ดูเอาดูเอา เฮ้ยทำไมพี่อู๋เขาไม่รีดทำไมช่างอู๋เขาไม่รีดวะอะไรเงี้ย ผมไม่เป็นเลยอย่างนั้นนะผมไม่ถนัด